สวัสดีครับพบกับช่องบรรณกรสายการนังนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาก็ทุกคนก็จะรู้แล้วนะครับว่าผมจะมานำเสนอแอปที่เกี่ยวกับอะไร แอปที่เกี่ยวกับซานต้าคลอสนี่เองครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเดือนธันวาคมแล้วเนาะ ผมจะมาแนะนำนะครับ ก็ จะเป็นแอปซานต้านะครับ จะมีเกม mod มากมากมายให้ให้เราเล่นด้วยด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวีดีโอปิดไฟด้วยนะ ระบบป้องกันเพนกวิน วันวานที่พิพิธภัณฑ์อ่า อันนี้ก็ซานต้าเซลฟี่นะครับ เครื่องผลิตเอลฟ์ กล่องของขวัญ ห้องทดลองโค้ดเอียงกัมบอล ค้นหาซานต้า โยนของขวัญ โอ้โห หลายอย่างเลยนะครับ ผลิตของขวัญอย่างเร็วจี เอล jetpack ประเพณีวันหยุด การแปล ย่อนของขวัญ วาดให้ไว ผืนผ้าใบของซานต้านะครับ เจ้าวานเออ เจ้าวานนะเจ้าวาน วานออนลี่นะครับ ใต้ท้องทะเล เจ้าวานออนลี่ใต้ท้องทะเล นะครับ มันจะเป็นนิทานที่เขาแต่งขึ้นมานะครับ ศึกปาลูกบอลหิมะ เอลเล่นสกี เพนกวินแดช โยนของขวัญด้วยหนังสติ๊ก เทศกาล แห่งการให้ บูดอฟนักวิ่งแข่ง โค้ชเต้นรำ ว้าวเออ อันนี้มันโค้ด .org แล้วไม่ใช่หรอ <laughs> วงแจมแบนของชาวเอลฟ์ อันนี้ก็น่าสนใจดี แข่งห่อของขวัญนะครับ หลายอย่างเลยแหละคำถามเกี่ยวกับแผนที่ เอลฟ์ บนร่มบินเหรอ อ๋อ อันนี้เดือนธันวาคมนะครับ เดือนธันวาคมเนี่ย อันนี้ก็ อ๋อ ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเนี่ย ถ้าเราอ่านอธิษฐานของขวัญไว้เนี่ย เราสามารถดูได้ว่าซานต้าจะมาที่บ้านเมื่อไหร่นะครับ เนี่ยต้องใช้เดือนธันวาคมนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเอาเป็นวงเจเบนก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะสนุกหรือเปล่า นี่ชื่อว่าแอป Santa Tracker นะครับ ดาวน์โหลดได้ใน Google Play ไม่ได้ได้นะครับ อ๋อ มันต้อง แบบนี้ครับ อึ๊บ โอ้โห ไหนดูสิ <laughs> โอเคครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูซานต้าเซลฟี่นะครับ นี่ครับซานต้าเซลฟี่มันจะเป็นแบบนี้ นี่เดาออกแล้วสิท่า นี่ครับ เขาจะให้เราดูตัดอะไรก็ได้นะครับ ตัดชิ้นส่วนอะ หรือว่าเพิ่มผมให้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ไดร์เป่าผมก็ได้นะโอ้โหมีเป่าควันได้แก่ อันนี้ก็สเปรย์เปลี่ยนสีนะครับ เดี๋ยวเราจะโกนหนวดซานซานต้านะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไง หน้าเขา เหมือนคนแก่ทั่วไปนะครับ คนแก่ทั่วไป ที่หัวล้าน นี่นะครับ อืมคุณซานต้าครับขณะนี้ยังยิ้มอยู่เลยเหรอครับ เราจะเพิ่ม คนเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วครับ เราสามารถเซลฟี่ได้นะครับ ก็เราสามารถคัดลอกลิงก์ ได้นะครับไหนดูซิเทศกาลแห่งการให้ มา เทศกาลแห่งการให้เราได้ร่วมมือกับ Google ดอท โอ อาร์ จี เพื่อนำเสนอองค์กรไม่แสวง ผลกำไรด้านการศึกษา จำนวน ห้า แห่งที่เฉลิมฉลองเทศกาลแห่งการให้ตลอดทั้งปี เลื่อนลงไปด้านล่างเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมว่าองค์กรแต่ละแห่งตอบแทนสังคมอย่างไรบ้าง แสดงการสนับสนุนของคุณด้วยการระบายสีคอลเลกชัน ของตกแต่งนี้แล้วแขวนไว้บนต้นไม้หรือ มอบเป็นของขวัญให้กับคนที่คุณรัก เลือกของของตกแต่งแล้วเพื่อแล้วเริ่มระบายสี ลองนี่สิ เออผิดผิดไปสีแล้ว ผิดสีแล้ว ทำไม ผิดสี อืมเอ้า เอออันนี้มัน error เหรอ เออ เริ่มไปใหม่นะครับ ใช้สีผิดก็ไม่เป็นไรอย่างนี้ด้วย ก็คือถ้าเราเนี่ยใช้นิ้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าใช้คอมมันจะถนัดกว่า นะครับ ก็ลองค้นหาดูนะครับ ซาซันตราแท็กเกอร์นะครับ ก็คือตามติดซานต้านี่แหละ ก็ หน้าหลักเนี่ย ก็จะเป็นเอลขี่จักรยานไปนะครับ นี่นี่ค้นหาซานต้า อันนี้ไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นรูปภาพมันจะมีหลายคนแล้วให้เราค้นหา หาเขาแล้วก็ค้นหาคนที่เขาให้เราค้นหา ประเพณีวันหยุดไหนดูซิ ว่ามันจะเป็นยังไง ว้าว นิวซีแลนด์คริสต์มาสตรงกับฤดูร้อนของนิวซีแลนด์ครอบครัวและเพื่อนฝูงจึงรวมกันเพื่อทำบาร์บีคิวมื้ออาหารในวันคริสต์มาส อืม น่ากินฮะ ก็ลองค้นหา ประเทศไทยดูก็แล้วกันนะครับ คิดว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ประเภทกรีซนะครับ ในประเภท เอ้ย ประเทศกรีซเนี่ย สิ่งมีชีวิตจอมป่วน อืม แต่เป็นมิตรที่ชื่อว่า เออ เออ ผมอ่านไม่ออกอะ ลองอ่านดูนะ ถ้าอ่านเป็นเนี่ย เดี๋ยวผมขอข้ามคำภาษาอังกฤษ คำนี้ดูนะครับ จะอาศัยอยู่ที่ใจกลาง แกนโลกเกือบทั้งปี แต่ใน วันคริสต์มาสพวกมันจะ ขึ้นมา ซ่อนในบ้านของมนุษย์และแกล้งให้พวกเขาตกใจ ด้วยเล่ห์ เดี๋ยว อันนี้มัน อันนี้มันหมีกริซลี่ใช่ปะ
ไม่เขาไม่เห็น เห็นว่า
โอเคครับ ต่อไป เดี๋ยวเราจะ เอ่อ ก็ ท่านผู้ชมก็ลองไปเล่นดูนะครับ ดูดูซิว่ามันจะสนุกยังไงนะครับ งั้นในการตามติดซานต้าวันนี้เนี่ย เนี่ยจะมี อี พี ที่สองเดือนธันวาคมนี้นะครับ งั้นก็ติดตามตอนต่อไปในเดือนธันวาคมนะครับ งั้นผมขอตัวลาแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย